ปลูกได้ขายเป็น เป็นแนวทางของการทำเกษตรจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพมาเว้าเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ สำหรับเอฟซีมือใหม่ เพิ่นขอแม่ลำไพเข้ามาว่าแม่ลำไพอยากขอแนวทางในการขายจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นมือใหม่เนาะจ้าเนาะ บ่เคยเป็นแม่ค้า บ่เคยค้าเคยขายจ้าพี่น้อง บ่เคยค้าเคยขาย เพิ่นก็เลยอยากได้คลิปเพื่อเป็นแนวทางในการขาย การขาย การเฮ็ดเกษตรของเฮาก็สิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นว่าตั้งแต่ มีตั้งแต่ผักอย่างเดียว ก็สิมีดอกไม้ มีผักกระถาง มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าสำหรับมือใหม่เพิ่นก็บ่ทันเคยขาย เพิ่นก็อยากได้ช่องทางเนาะจ้ะเนาะ อยากได้แนวทางในการขาย มื้อนี้แม่ลำไพสิเว้าแบบเป็นแปนหลอนๆ แบบแนวทางในการขายเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางในการขายดอกไม้ แม่ลำไพสิเริ่มจากดอกไม้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตอนนี้ ซึ่งช่วงตอนนี้ก็คือ มันเป็นอยู่ที่ว่าอยู่โตมันนิ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับไม้ดอกไม้ประดับ พวกบอนสีบอนด่าง มันบ่คือช่วงที่มันบูม แล้วก็ช่วงมันเป็นกระแสเนาะจ้ะ อันนี้เฮาสิขายพืชขายผักแต่ละชนิด เฮาต้องเบิ่งกระแสจ้ะพี่น้อง ต้องขายตามกระแส ก็ต้องเบิ่งกระแส คือช่วงที่ว่ามันเป็นกระแสอยู่นั่น มันก็สิได้ราคาเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงที่มันเป็นกระแสอยู่ คือช่วงที่มันบูมๆ อยู่ คนกำลังฮิตไม้ด่าง <coughs> ช่วง 2-3 ปีที่แล้ว ก็คือเป็นราคา เป็นราคาหลายจ้ะพี่น้อง มีส่ำนี้ได้เงินบ่น้อยจ้ะพี่น้อง มีส่ำนี้ ปังเลยจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็คืออยู่โตจ้ะ มันอิ่มโต มันนิ่งแล้ว <coughs> เฮาก็ขายตามกระแสจ้ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดไว้ในฮั้วในสวน พี่น้องป้องปายเพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นเห็น ถ้าสมมุติว่าเฮาขายอยู่กับฮั้วกับสวน แบบที่ว่าเฮาบ่ได้ส่ง บ่ได้มีค่าส่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสมัยนี้ขายของก็คือคิดค่าส่งจากผู้ซื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือค่าส่งให้เพิ่นออกเอง มันจะเป็นดีที่สุด เพราะว่าค่าส่งมันบ่อยู่ มันบ่นิ่ง มันขึ้นมันลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะสิขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆ เฮากำหนดบ่ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือตามพื้นที่เนาะจ้ะเนาะ ตามพื้นที่ห่างไกลนี่ก็สิแพงจักหน่อย ก็คือเฮาก็เลยกำหนดราคาบ่ได้จ้าพี่น้อง ค่าส่งกำหนดบ่ได้ มันอยู่กับขนส่ง เพราะฉะนั้นการขายของส่งออนไลน์เฮาก็ต้องค่าส่ง เฮาก็ต้องมีจ้าพี่น้อง ต้องมีค่าส่ง คือเฮาขายของบ่แพงจ้าพี่น้อง คือขายของบ่แพงก็คือไม้ด่าง ในไม้ด่างช่วงนี้มันบ่เป็นกระแส มันบ่เป็นราคา กระถางแบบนี้ เฮาจะขายอยู่ตามที่ว่าความงามความหนาของผัก เอ้ย ของดอกไม้แต่ละชนิดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้ากระถางแบบนี้ แม่ลำไพก็จะขายอยู่ที่ 60 ถึง 70 บาทประมาณนี้จ้ะพี่น้อง 60 ถึง 70 บาทประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ กระถาง 8 นิ้วงามๆ แบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้บ่เป็นกระแส แต่ถ้าช่วงที่เป็นกระแสอยู่กระถางแบบนี้ 300 บ่อยู่จ้ะพี่น้อง 300 บ่อยู่ แต่ค่ากระถาง ค่าดอกไม้เฮาเด้ บ่ได้รวมค่าส่ง ค่าส่งคือต่างหากจ้ะพี่น้อง 300 บ่อยู่ ถ้าในช่วงที่เป็นกระแสอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิประมาณจัก 50 60 70 บาท ตามที่ว่าดอกไม้เฮางามบ่งามเนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ กระถางนี้ก็สิประมาณบ่เกิน 70 บาท ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าค่าส่งเพิ่นออกเอง อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการขายดอกไม้ อันนี้เฮาสิขายเฮาก็ต้องเบิ่งต้นทุนของเฮานำจ้ะพี่น้อง ว่าต้นทุนกระถางของเฮานั่น มันกระถางละจักบาทที่เฮาสั่งมา ต้นทุนของเฮามันมีจักบาทอยู่ในหั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับกระถางแบบนี้ กระถางส่ำนี้แม่น้ำไพสั่งมาก็สิตกประมาณ 2 บาทกว่าๆ กระถาง 6 นิ้วก็สิประมาณ 2 บาทกว่าๆ อันนี้ถ้าเฮาขาย ถ้าเพิ่นมาเอากับฮั้วกับสวน เฮาขาย เฮาก็สิขายอยู่กระถางละประมาณ สามกระถาง 50 บาท ประมาณนี้ก็คือสิได้อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้นทุนกระถางเฮาก็บ่กี่บาทแล้ว อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ก็คือเฮาขยายได้ ขยายได้เร็วพร้อม ขยายได้พร้อม ถ้าเฮาได้ขายสามกระถางแบบนี้ เฮาขายสามกระถาง 50 บาท ก็อยู่ได้จ้ะพี่น้อง ก็อยู่ได้ ก็ต้นทุนมันก็แค่ สามกระถางนี่ต้นทุนก็บ่ถึง 10 บาทจ้ะ สำหรับต้นทุนตัวกระถางนี่ก็บ่ถึง 10 บาทจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สามารถขยาย ขยาย ขยายได้เรื่อยๆ ขยายได้ไวพร้อมจ้ะพี่น้อง คุณนายตื่นสาย สามกระถาง 50 บาท ขายไปโลดจ้ะพี่น้อง ว่าแต่ได้ขายเร็ว ขายถูก เฮาก็ได้ขายเร็ว เฮาก็ขยายไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ เฮาขยายได้เร็ว เฮาก็สามารถสร้างรายได้ เฮาขายถูก เฮาก็ได้ขายดี เฮาสิไปเปรียบเทียบกับร้านต้นไม้เพิ่นบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีต้นทุนที่สูง ร้านขายต้นไม้เพิ่นมีต้นทุนที่สูง เพราะว่าเพิ่นสั่งมา เพิ่นรับมาต่อมา เพิ่นขายแพง เพิ่นก็บ่ได้ขายดีส่ำเฮา เพราะว่าเฮาขายถูก เฮาก็ได้ขายดี แล้วก็ได้ขายเร็ว เฮาขยายเองพร้อมจ้าพี่น้อง เฮาขยายเอง เฮาสามารถต่อยอดของเฮาเอง ต้นทุนของเฮามันบ่สูง แต่สำหรับอาหารการกินจ้าพี่น้อง มาเข้าโซนผักกันบ้าง สำหรับผักเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้ากระถางใหญ่ๆ แบบนี้เบิ่ง เป็นหน่วยพร้อมแบบนี้ เอาไปแล้วสามารถได้กินเลยประมาณนี้ ถ้ายกกระถางไป ถ้าเพิ่นเอามาเอากับฮั้วกับสวนใหญ่ๆ แบบนี้ เฮาก็สิขายอยู่กระถางละประมาณกระถางละ 100 จ้ะพี่น้อง กระถางละ 100 ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะจ้ะเนาะ บางพื้นที่ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับพื้นที่ของแม่ลำไพคือเศรษฐกิจบ่ดี ขายหยังก็คือขายแพงบ่ได้จ้ะพี่น้อง ขายแพงบ่ได้ ก็อยู่ที่กระถางละ 100 ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าแบบนี้ ถ้ายังบ่เป็นหมากเป็นหน่วย กำลังเจริญเติบโต กำลังงาม เฮ็ดใหม่ๆ แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้กระถางพวกนี้ก็สิประมาณ 10 12 นิ้วประมาณนี้จ้าพี่น้อง แต่ว่ากระถางก็ค่อนข้างสิแพงเนาะจ้าเนาะ ประมาณ 12 นิ้ว เฮาก็สิขายอยู่กระถางละประมาณ 60 บาท ประมาณนี้จ้าพี่น้อง 60 ถึง 70 บาท เพราะว่าหยัง เพราะว่ากระถางตัวนี้เป็นกระถางใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ได้เฮ็ดอิหยังอีก ผู้ที่ซื้อไปคือเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก็ไปตั้งไว้ แค่ว่ารดน้ำให้ปุ๋ยแล้วก็รอกินหมากแค่นี้จ้าพี่น้อง กระถางละ 60 ถึง 70 บาท ประมาณนี้จ้า สำหรับการขาย แต่ว่าถ้าเป็นพวกผักกะหยอกกะแยง พวกอันหมู่นี้หมู่นี้ เฮา ถ้ามันงามๆเต็มที่แบบนี้ เฮาก็ขายที่กระถางละ 50 บาทจ้าพี่น้องนี่ ว่าแต่เขตอีหยังแบบนี้เนาะ ผักขะแยง ถ้างามๆเต็มกระถางแบบนี้ เต็มที่แบบนี้ กระถาง 8 นิ้ว เฮาก็ขายอยู่ที่กระถางละ 50 บาทจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ได้จ้า ได้กระถางละ 50 บาท นี่คือแนวทางในการขายจ้าพี่น้อง ถ้าเป็นมะเขือเทศ ถ้าเป็นหยัง ถ้าเขาออกลูกออกหมากออกหน่วยแล้ว อันนี้ก็ เฮาการขายของเฮา ถ้าว่าคิดว่าเฮาบ่ขาดทุน ก็ขายได้จ้าพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ขาดทุน เฮาคิดว่าเฮาขายแล้วเฮาได้กำไร เฮาบ่ขาดทุน เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง เฮาขยายเอง เฮาเฮ็ดเอง เฮาเพาะเอง เฮาปลูกเอง อันนี้ก็พอขายก็ขายออกจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาขยายไปเรื่อยๆ เฮาเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆ พอขายก็คือขายออกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือแนวทางในการขายจ้า สำหรับแม่ค้ามือใหม่ สำหรับเกษตรมือใหม่ที่เพิ่นบ่ทันเคยขาย เพิ่นอยากได้แนวทางในการขาย หวังว่าพี่น้องคงสิขายเป็นเนาะจ้าพี่น้องบัดนี้เนาะ <laughs> คำนวณจ้า คำนวณจากต้นทุนของเฮานั่นล่ะ พืชผักดอกไม้ เฮาขยายเอง เฮาบ่ขาดทุนอยู่แล้วจ้าพี่น้อง แค่กระถาง เฮาแค่คิดราคากระถาง ว่ากระถางเฮาสั่งมา มันต้นทุนสูงบ่ แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพสั่งกระถางมา มันต้นทุนบ่สูงจ้าพี่น้อง 8 นิ้วก็สิอยู่ที่ว่า 3 บาทกว่า 6 นิ้วก็สิอยู่ที่ 2 บาทกว่าประมาณนี้ คือต้นทุนมันบ่สูง แม่ลำไพขายราคาประมาณนี้ ส่ำนี้ก็คือไปได้จ้า ไปได้มาได้ ก็โอเคจ้าพี่น้อง สำหรับแนวทางในการขาย หวังว่าพี่น้องคงสิขายเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าเนาะ หวังว่าคงสิเป็นแนวทางในการขายได้จ้าพี่น้อง สำหรับเกษตรมือใหม่จ้า เป็นกำลังใจให้เกษตรมือใหม่สู่ผู้สู่คนจ้า สู้ต่อไป เดินหน้าต่อไปจ้า สายเขียว เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน สำหรับผู้ที่มีใจรักในการเฮ็ดเกษตร อยากสร้างรายได้ เป็นกำลังใจให้จ้า แม่ลำไพเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ มีหยังกะแม่ลำไพมีแนวทาง ประสบการณ์ แม่ลำไพกะสิแชร์ลงให้พี่ให้น้องป้องปายฟัง แล้วก็เบิ่งนำ เพื่อเป็นแนวทางจ้าพี่น้อง เอาจากประสบการณ์ที่ผ่านมา บ่มีวิชาการอิหยังมากมาย แต่ว่าเอาจากประสบการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างจากประสบการณ์จริงจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ